ผมจะเป็นสันนอกครับ มันจะน้อยนิดนึงนะครับผม แล้วก็รู้สึกจะมีสามชั้น
โอ
นี่ครับผ้ม
ทำไมคุณกินเอากินเอาครับเนี่ย
หิวดิ กูไม่คุยแล้วมึงอย่าชงคุยเนี่ยมึงก็มาแอบกูถ่าย
แอบถ่ายกู
เออ
เออ มาวันนี้เรามามากินบุฟเฟ่ต์กันใช่ไหมครับ เป็นเหมือนชาบูบุฟเฟ่ต์
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ
กินไม่อั้นนะฮะ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
สามห้าเก้า
โอ้โหสามห้าเก้าเองนะครับบุฟเฟ่ต์เนี่ย ผมออกเสียงถูกไหมบุฟเฟ่ต์
ก็ได้ ก็โอเค
ก็เหรอครับ
แต่ว่าถ้าเคยได้ยินฝรั่งพูดเนี่ย ก็อาจจะเป็นบัฟเฟ่
เป็นบัฟเฟ่
บัฟเฟ่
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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอ้วกอ่ะ
อ่ะ
คือเรากินอิ่มแล้วไงเราอ่ะ
อ๋อเราเราอิ่มเลย
อ่ะสามร้อยห้าเก้าเนี่ยเรา เรากินหมูเนี่ยเราเรามีหมูอะไรบ้างครับ
มีหมูหมูสันคอสันคอ
สันคอครับสันสันคอภาษาอังกฤษอะไรครับ
ใช่ pork neck
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยรู้เขารู้จริงคนนี้
pork neck pork neck อ่า
อ๋อ pork neck เออโอเค อันที่สองนะครับ
ครับ
หมูสามชั้นครับ
หมูสามชั้นโอ้นี่ง่ายใหญ่เลย
อะไรครับ
three four pork
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เราแปลตรงตัวเลยเหรอ
อ้าวแล้วมึงจะแปลยากทำไมสาม
three สาม
four
พอชั้นชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
ชั้นอ่า pork pork หมูอ่า
ไม่ใช่ จริงๆแล้วมันคือ
จะต้องเป็นคืออะไร
sturkey pork
jerky pork
sturkey pork หมูสามชั้นอันที่สามอันสุดท้ายคืออะไรครับเนี่ย
โอเค อะไรอะสันนอก
อาหมูสันนอกภาษาอังกฤษนะครับ
โห อันนี้ยากหน่อยแต่ต้องฟังดีๆ
อ่ะ
out shit pork
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ออกอ่าออกนอกเหมือนกัน
นอก ออกนอกชิดชิด
ชิดเลยสัตว์
สัตว์สันสัน
สัตว์ สัตว์สัตว์
สันเนี่ยสัตว์
อ่าสัตว์สัตว์สัตว์เหมือนสันดาน
เราเนี่ย เนาะ ไม่ใช่แหมคุณนี่ภาษาอังกฤษหมูสันนอกก็คือ
ไม่ใช่เหรอฮะ
sirloin pork นะครับ เป็น sirloin มัน
โหนี่ฉีดมาป่ะเนี่ย
ไม่ได้ฉีดมันจะเหมือนสเตียรอยด์
อ๋อ
ใช่แต่มันคือ sirloin sirloin pork
sirloin pork
แต่คือเนี่ยเรากินกันอิ่มอิ่มมากแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ดูดูจากสภาพนะครับ อิ่มมาก ถ้าอิ่มภาษาอังกฤษเรามีคำอะไรได้มั่ง
ถ้าห้วนๆหน่อยก็ I am full
I'm full คือกูเต็มท้องแล้ว
I'm full เต็ม
I I'm done ได้ไหม I'm done กูพอแล้ว ได้
ได้
ได้นะ
ได้
แล้วก็มีของคนอังกฤษเขาใช้ I'm stuffed I'm stuffed เดี๋ยวผมขึ้นซับให้ดู
เหรอ อ๋อ
แล้วมีอีกไหม
เหรอ มี
อะไรครับผม
I finish
finish finish มันออกได้หลายแง่หลายงามเหมือนกันนะฮะ
อ่าใช่ใช่เสร็จนะเสร็จเลย กินเสร็จ
อ๋อ
แต่ว่าอีกคำหนึ่งถ้าสุภาพหน่อย ผมเคยได้ยินมา
ครับผม
I have sufficient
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 อ๋อ I have I have ใช่ไหม
ใช่มันเอ้ยคืออย่าถามสำนวน
คือแบบ
เอ้ยแกมแกมมงแกมมากูไม่รู้ กูรู้แต่
อ๋อ
sufficient
อ๋อ ก็คือแบบอิ่มแล้ว พอแล้ว
I have sufficient
that's enough แบบพอแล้วเป็นไงครับ
ใช่ใช่
นี่กูรูตัวจริงนะครับ
ใช่
อ้าว
ถ้าผิดไปจากนี้นะด่าเหี้ยนี่เลย
อ้าว
เออ กูไม่เกี่ยวมันบอกให้กูพูดทั้งหมดเลยเนี่ย
ก็ใครอยากมาชิมมามาลองกินดูก็แนะนำนะครับ ร้านนี้สามห้าเก้า
คือเราต้องบอกว่าเวลาคุ้มค่าคุ้มราคาภาษาอังกฤษพูดว่าไง
It's worth it.
อ๋อ <laughs> ลิ้นมึงเป็นไร
Yeah. เอาสำเนียงไง
อ๋ออ๋อพูดว่าไงนะ
Worth it.
worth it
เออ worth worth it อ่ะ
อ๋อ worth it อ๋อมีวิธีพูดง่ายๆคือ
เออคุ้มค่า
worth it แต่พูดเร็วๆเป็น worth it
Yeah, it's worth it.
อ๋อ คุณภาษาอังกฤษคุณเก่งคุณเรียนจากที่ไหนมา
อ๋อเรียนจากบ้านครับ
อ๋อเรียนจากบ้านเลยเหรอเฮ้ยเรียนออนไลน์เฮ้ยอย่างนี้ผมจะไปดูคลิปอะไรยังไงได้ที่ไหน
ครับผมหน้าคอม
ผมอยากเรียนออนไลน์
โอ้ยนี่เลยครับ search ไป English Please ครับ
อ๋อ
ก็เจอคนหน้าโง่อยู่คน
แล้วก็ อันเนี้ยคือ Search English Please เนี่ย ขอแนะนำเลยนะฮะอันเนี้ยไม่ใช่ไปอันอื่น
ครับ เอา เอาแล้ว
ใช่ ไปดูรถโตฝู
ยาว โมต้องปุ๋ยปุ๋ยเรามีchannel ของเรานี่หว่า
เออ ของกูเลย
อืม
คือใครดูอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นทางเชื่อมให้มาคลิปของพี่
ใช่ใช่นะครับ ก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็จะมีอันนี้แหละครับ ไอเนี่ยไอ ShabuZilla เหมือนกันอีกคลิปหนึ่งแต่ของเขาจะคุณภาพดีกว่า เขาจะพามาดูมาชมนะครับ
เดี๋ยวมึงลิงก์ลิงก์ลิงก์คลิปกูเลย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้นะครับ อยากเข้าไปดูนี่ครับ
เออคือเขาเรียกว่าอะไร
เอา subscribe ด้วยนะครับ
เวลาเขาแบบทำงานด้วยกันเขาเรียก collaboration
Yeah, collaboration.
อ่า
Thank you guys for watching my video, and if you like it, please thumbs up and share. See you guys next episode. Peace out.
Peace out.